วิญญาณเนี่ยมาแฝงเมียถึง6 เดือน ยังไม่มีทีท่าว่าจะออก ผมก็นึกท้อใจเหมือนกัน เพราะเขาทำอะไรไม่ได้ ก็อยากจะให้หมอปลาเนี่ยไปดูที่บ้านหน่อย ว่ามันมีอะไรวิญญาณอะไรแฝงอยู่
แฟ้มคดีขอความช่วยเหลือ หมายเลข 271 เมียผีเข้าหลังส่งศพพ่อผัว
หิว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ นี่คือคุณแอมนะคะ แล้วนี่ก็คือคุณด้วงสองสามีภรรยาที่วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวแปลกๆให้กับเราฟัง
ค่ะ
อาการผิดปกติที่ว่าเนี่ยอาการมันเป็นยังไงคะ
คือ คุณพ่อเสียเดือนมกรา29
ต้นปีเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ก็วันที่พ่อเสียคือหนูนั่งมาหนูนั่งมากับศพของพ่อ
เป็นคุณพ่อของคุณด้วง
ของพ่อแฟนค่ะ
ซึ่งตัวเราเนี่ยดูแลคุณพ่อ
ใช่
ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตด้วยเป็นโรคอะไรคะ
ใช่ค่ะ ที่หมอวินิจฉัยเขาว่าแกเป็นมะเร็งระยะ4ค่ะ
อ๋อในวันที่เสียคุณแอมนั่งมากับร่าง
ใช่
ของคุณพ่อสามีเป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ วันที่หนูนั่งมาคือมาถึงวัดเวลา 2 ทุ่ม แต่วันนั้นเขาเอาศพพ่อไปวัดก่อน แล้วพอวันที่ 30 ตอนบ่ายโมงเขารดน้ำศพพ่อ แล้วก็เป็นวันที่สวดมนต์คืนแรก จากที่หนูแบบอาการปกติดี ตั้งแต่วันนั้นมาหนูก็ท้องเสีย อาการที่หนูเป็นเหมือนคุณพ่อที่เขาเป็นเลย
เดี๋ยวนะคุณแอมกำลังจะบอกว่ามันเป็นท้องเสียเป็นอยู่คนเดียวด้วย
ใช่ค่ะ
งั้นคุณแอมเล่าอาการคุณพ่อก่อนได้ไหมคะว่าก่อนคุณพ่อเสียชีวิตเขามีอาการอะไรบ้าง
แกจะมีอาการ 3 วัน 4 วันท้องเสีย ท้องเสียบ้าง ท้องอืดบ้าง แกสลับกันอยู่นี่เป็นตลอด เวลาไปโรงพยาบาลเนี่ยหมอเขาว่าแกก็เป็นโรคคนแก่ธรรมดาไม่มีอะไร คือหลังจากที่เผาแกเสร็จ หนูมีจากที่หนูเป็นคนที่ชอบคุย ชอบร่าเริงใช่ไหมคะ ทีนี้ พอพ่อแกเสียเสร็จ หนูไม่อยากคุยกับใคร เห็นใครมาที่บ้านคือหนูจะหลบตาเขาตลอด หนูชอบอยู่คนเดียว
ซึ่งอันนี้คือพฤติกรรมที่คุณเพิ่งเป็น
ใช่ค่ะคือ
พฤติกรรมที่เปลี่ยนไป
ใช่ที่หนูเริ่มเป็นหรือที่หนูมีอาการ
คุณด้วงคะแล้วตอนที่คุณแอมมีอาการแปลกๆแบบนี้คนรอบตัวนี่คือสัมผัสได้เลยไหม
ได้ครับ สัมผัสได้
เป็นยังไงคะ
เบอร์ไม่ค่อยคุยกับใคร ตาแข็งมองแบบ ไม่กระพริบตาอย่างเงี้ย แล้วก็เห็นคนมาก็หลบเข้าบ้านมั่งอะไรมั่ง
ไม่พูดไม่คุย
ไม่พูดไม่คุย ครับ
ตอนนั้นในใจเราครั้งแรกเลยรู้สึกยังไงคะ
ผมยังไม่คิดอะไรนะ เพราะผมไม่เชื่อเรื่องสิ่งอะไรแบบนี้ ผมก็เฉยๆ
แต่จริงๆแล้วถ้ามองทั่วๆไปมันอาจจะยังดูไม่ผิดปกติมากเนาะมีอะไรที่เปลี่ยนไปหนักๆกว่านี้อีกบ้างเช่น
ก็ตามขอบตานี่นะ
ค่ะ
ดำ หน้าดำ
โอ้
แล้วก็มีกลิ่นเหม็นสาบในตัวเขา
อาบน้ำสระผมปกติ
ครับ
ใช่ค่ะ
คือผมอยู่ใกล้ผมมีความรู้สึกได้แล้วก็คนหลายคนที่อยู่นั่นก็ได้กิน
ก็รู้สึกได้เหมือนกัน
ครับผม
แล้วอาหารการกินยังกินเหมือนเดิมไหม
เวลา กินเยอะกว่าเดิม กินมาก
กินยังไงคะคิดจะบอกว่ากินมากกว่าเดิม
ก็กินแบบ ปกติเขากินเรียบร้อยอะไรลักษณะนั้นอะแต่พอพักหลังๆนี่คือกินด้วยมืออะกินมูมามแล้วก็กินเต็มปากเต็มคำบางทีผมก็บอกว่า แอมเอ้ยกินคำเล็กๆหน่อยก็ได้
เหมือนตายอดตายยากอย่างเงี้ยหรอ
ติดคอ
ครับผม
แล้วทำงานได้ปกติไหมอะการทำงานอะปกติทำงานได้ไหม
ไม่ได้ครับช่วงนั้นไม่ได้เลยเดินก็ตัวแข็งอะเดินไม่เหมือนแบบเขาเดิน แขนไม่ค่อยแกว่งนะ
พี่เดินให้ดูหน่อยดิพี่ด้วง
เดินได้ เขาจะเดินอย่างเงี้ย ตาก็แข็งคอแข็ง
คือไม่ได้กินยานอนหลับ
ไม่ครับไม่ได้กินอะไรเลย
รอ
ครับ
แล้วเห็นว่าบางคืนเนี่ยไม่หลับไม่นอนลุกขึ้นมานั่งด้วย
ครับลุกขึ้นมานั่ง
พูดไหมพูดคนเดียวไหม
ไม่พูดก็นั่งแบบ คล้ายๆพับเพียบอะนะแล้วก็ทำอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้ว่าทำอะไร
หลังขึ้นรถไปส่งศพพ่อของสามี คุณแอมก็มีพฤติกรรมเปลี่ยนไป คล้ายผีสิงร่าง
ทีนี้เห็นว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่แปลกอยู่เหมือนกันค่ะพี่ๆคือนอกเหนือจากอาการที่ไม่หลับไม่นอนกินมูมามเดินขึ้นเดินลงกลางคืนลุกขึ้นมานั่งมีกลิ่นสาบมีอยู่วันหนึ่งพี่ด้วงกลับบ้านมาเจอไก่ตาย
อืม
ครับผมมีไก่อยู่7ตัว
อ่า
แล้วตายไปตัวหนึ่ง
ลักษณะตายเป็นยังไงคะพี่
นอนตายอยู่ในสุ่มตอนผมกลับมาจากไร่ไก่ยังไม่ตายดีนะยังไม่ตายสนิทแต่ทีนี้ไส้มันออกมาแต่ไส้หายไปบางส่วน
ฮะ
ไส้ไก่หาย
ครับ
นี่ได้สุ่มนะ
ครับแล้วทีนี้ ผมก็เลยถามว่าปอบตัวไหนมันมากินไส้ไก่กูวะ
อุ้ย
แล้วก็ทางนี้เขาก็บอกว่า อยากให้เป็นอย่างนั้นจริงๆหรือ
ใครพูด
แฟนผม
แล้วพี่ทำไงอ่ะ
ผมก็ตอนเย็น ผมก็เอาไก่ไปทิ้งเขาก็ถามผมว่าพี่เอาไก่ไปทิ้งไหน ผมก็บอกเอาไปทิ้งไกลแล้ว ทีนี้ตอนเย็นเขาก็แกล้งมาถามผมอีกว่าพี่เอาไก่ไปทิ้งไหน
ทำไมเราถึงอยากรู้จังเลยว่าเขาไก่ไปทิ้งไหนอ่ะ
ไม่รู้อยู่ๆหนูก็อยากถามว่าอยากรู้ว่าเขาเอาไก่ไปทิ้งตรงไหน
โอ้
ไม่รู้ว่าตัวเองแบบพูดอะไรออกไปอย่างเงี้ย
เขาถามบ่อยไหมพี่ไก่อยู่ไหนไก่ถามอยู่นั่นแหละ
ถามสองเที่ยวทีนี้ผมเลยดุอ้าวมึงจะถามอะไรนักหนา เอาไปทิ้งแล้วก็คือเอาไปทิ้งผมก็โมโหแล้วว่าเอ๊ะทำไมถามบ่อยจัง
เราก็ไม่ถามต่อเลย
ไม่ค่ะ
ทีนี้ผมก็เลยโทรไปหาแม่ยาย ว่าเนี่ยแอมเป็นอะไรไม่รู้เหมือนมีอะไรแฝง แม่ก็เลยบอกให้เอาไป101ด่วนเลย
โอ้ยเอากลับบ้าน
ครับ
แล้วตอนที่เราเป็นตอนนั้นเราจำตัวเองได้บ้างไหมอะว่าทำไมอยู่ถึงเป็นแบบเนี้ย
ไม่ได้ค่ะ ไม่
เหมือนความทรงจำตอนนั้นมันหายไปเลย
ใช่คือไม่รู้แล้วอะ
ค่ะ
แต่ทีนี้ในระหว่างไปพี่ชายผมเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืม
ขับรถพาไปที่101ผมนั่งประกบกลัวเขาโดดรถเนาะ
โอ้
ซ้ายขวา แล้วทีนี้เขาถามผมก่อน ว่าพาไปไหนพูดช้าๆผมก็บอกว่าพาไปร้อยเอ็ดไปบ้านยายไพรู้จักไหมยายไพอ่ะไม่รู้จักยายไพ
เอ้าแม่ตัวเองนั่นน่ะ
ครับพอไปถึงนู่น ตอนเช้าคนแก่ก็มาเยอะ มาดูอ่ะพี่น้องเขาแหละ ก็นั่งไม่พูดไม่จาจำใครไม่ได้สักคนเดียว นั่งตาแข็ง แล้วก็แม่เขาไปนัดหมอหมอทำไว้
ค่ะ
พอประมาณ1 ทุ่ม หมอทำก็นัดให้ไปหาที่กระท่อม แล้วเขาก็ ให้ขึ้นไปบนบ้าน แล้วเขาก็เอาหวายนะจิ้มหัวแล้วให้ผมเอาน้ำมนต์รด ผมก็เอาน้ำมนต์รด
อืม
เขาบอกว่าร้อนร้อนดิ้นไปดิ้นมา หมอเขาให้ออกหมอน่ะ
เออ
บอกออกไปซะออกไปผีกับคนอยู่ร่วมกันไม่ได้
อืม
บอกกูไม่ออกกูจะอยู่กับอีกคนนี้
เราได้ถามไหมว่าทำไมถึงเลือกมาอยู่กับเขาแล้วเป็นใครมาจากไหน มีใครถามไหม
ผมนี่แหละถามว่า
เออ
เป็นใครเนี่ยแล้วต้องการอะไร ทำไมมาทำอย่างนี้
อืม
เขาก็บอกว่าเขาชื่อนางละเอียดพี่ชายผมก็เลยบอกว่าละเอียดวงคังหรือเปล่าใช่ ละเอียดวงคังคือแม่ผม
โอ
อืม
้
แม่ผมตายไป40 ปีแล้ว
โอ
โอ้
้
ทีนี้ก็คุยต้องนานกว่าจะออกอ่ะ
เออ
เขาก็บอกว่ายอมออก ถ้าผมทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอะไรไปให้
แล้วตอนที่เป็นคุณแอมรู้ตัวบ้างไหมคะ
คือหนูมารู้ตัวอีกทีก็คือตอนที่ว่าหนูตื่นมาแล้วทำไมตัวหนูเปียกและหนูหนาวหนูมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
เออ
แล้วก็พอรู้สึกหนาวเสร็จพอเขาก็กลับบ้านหลังจากนั้นหนูก็ปกติดีทุกอย่าง จากที่สติเราไม่มีคือเรารู้หมดทุกอย่างแล้วไม่เหมือนตอนที่เราอยู่บ้าน
อืม
ก็ยังงงว่ามาอยู่ที่บ้านตัวเองได้ยังไงและใครพามา
อืมแล้วตอนที่อยู่ร้อยเอ็ดมีอาการอะไรอีกไหม
ไม่มีอะไรค่ะ
กลับมาเป็นแอมคนเดิมปกติเลยแล้วพอคิดว่าหายก็เลยกลับมาบ้านอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ ใช่ นี้พอหนูกลับมาบ้านแฟนได้2 วัน วันที่3เป็นวันพระหนูก็ไปวัดตอนเย็นปุ๊บหนูเริ่มมีอาการแล้ว
อืม
ปวดหัวเนี่ยช่วงนี้แล้วก็มาค้างตรงท้ายทอยแล้วก็จะหนักตัวเหมือนมีอะไรทับตัวเราอยู่ตลอดแล้วก็จะเป็นเบอร์แบบ คือไม่ใช่ของตัวเองแล้วอะแต่รู้ว่า ใครมาหาเราแต่ว่าเวลาเราจะพูดออกไปอะมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะพูด
แล้วเราได้ปรึกษาสามีไหมว่าเธอฉันเป็นอีกแล้วอะแบบเนี้ย
ใช่หนูก็พูดค่ะว่า
เออ
หนูเป็นอีกแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าที่หนูเป็นนี่หนูเป็นเพราะอะไรกันพี่
อืม
พาหนูไปหาหมอได้ไหมหนูก็เลยไป
เอาแล้วไปแล้วคุณหมอว่าไงบ้างคะ
คุณหมอก็ว่าอาการก็ปกติดีทุกอย่างค่ะไม่มีอะไร
เออ โอ้เท่ากับว่าอยู่ร้อยเอ็ดไม่เป็นเลยสักวันแต่พอกลับมาบ้านได้2-3
อืม
วันเป็นอีกแล้ว
ใช่
ครับ
ก็เลยสงสัยกันว่ามันมีอะไรแปลกๆที่บ้านหรือ
ใช่
ใช่ครับ
เปล่า
อื
ดูบ้านหน่อยดิ
ม
อืม
มีอะไรไหม
ผมมองจากรูปผมไม่เจออะไรอ่ะเพราะเราไม่รู้ว่าเขาถ่ายมาทุกจุดหรือเปล่าพี่กิตแต่ว่ามองจากภาพนะผมไม่เจออะไรนะพี่
ไม่สัมผัสอะไรได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่เอาแบบนี้เดี๋ยวถ้าผมไปลพบุรีอะตา ผมแวะดูให้
ได้ครับผมอยากให้หมอปลาไปจังเลย
เดี๋ยวผมจะไปแล้วผมจะแวะไปดูให้ ตาสบายใจแต่วันนี้ผมมองจากรูปแบบผมไม่เจออะไร
ได้ครับ
เรามองจากคนนี้มีไหม
ตรงนี้ก็ไม่เจอพี่ธนกฤต
แล้วมันจะเกี่ยวกับการที่แบบไปรับศพพ่อที่ต้องนั่งรถคนตายอะไรอย่างนี้มา
อันนี้มันมีผลนะบางคนน่ะตาที่ผมเจอนะเวลาเขาจะเผาศพเขาจะเปิดฝาโลงดู ผีเข้าก็หลายคน หรือเวลาศพเวลามันจะตายเนี่ย และคนที่อยู่สุดท้ายเนี่ย วิญญาณมาเข้าแต่มันไม่ใช่วิญญาณของคนนั้นนะ ทุกร่างกายเราเนี่ย เวลาจะตายเนี่ยผีมันจะมากินร่างผีนั่นก็คือเปรตชั้นต่ำซึ่งไม่สามารถรับบุญได้จะมากินร่างซากศพพวกเราทุกคน ทุกคนย้ำว่าทุกคน
ครับ
ไม่มีร่างไหนที่ผีไม่กิน